ซุปบวบค่ะซุปบวบเรามาเรียนรู้วิธีการทำบวบกันก่อนนะคะวิธีการทำบวบง่ายมากๆค่ะบวบมันจะเป็นลักษณะแข็งๆแบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็เปลือกมันเป็นแบบนี้เวลาทำนะคะมันจะมีเส้นใยแข็งๆนะเราจะต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะหั่นแบบนี้ค่ะ พอดีไป จังหวัดราชบุรีมานะคะแล้วก็ไปเดินตลาดเช้าแล้วก็เห็นบวบนี่แหละลูกชายก็ชอบบวบมากๆเห็นไหมคะ ลักษณะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ขาวๆเวลาเลือกก็ต้องเลือกที่มันเป็นบวบอ่อนนะคะ ก็เลยเอ๊ะซื้อบวบมาดีกว่านะปกติแล้วเราจะทำบวบด้วยอะไรคะผัดไข่ใช่ไหม ผัดไข่ก็ธรรมดาไปนะวันนี้ขอทำเป็นซุปบวบนะคะ เดี๋ยวหั่นให้ดูก่อนนะคะทำวิธีให้ดูก่อนนะคะ ปอกบวบให้ดูแป๊บนึงค่ะ ปอกบวบให้ดูแป๊บนึงดูนะคะเนี่ยค่ะ เนื้อบวบก็จะขาวฉ่องแบบนี้นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนื้อบวบขาวแบบนี้ค่ะแล้วเราก็นำบวบเนี่ยนะคะ ไป ลวกนะคะลวกในน้ำร้อนเวลาเราจะลวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับผักนะคะเราจะต้องใส่เกลือก่อนนะเพื่อรักษาสภาพให้สีมันดูสดใสตลอดเวลาเลยนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วเราก็ใส่บวบเนี่ยลงไป ก่อนจะใส่บวบใส่เกลือก่อนนะคะใส่เกลือไปปริมาณหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่บวบลงไปลวกสักประมาณ 5-10 นาทีเนี่ยค่ะแล้วก็นำขึ้นนะคะ นำขึ้นมา ในการทำวันนี้ เนื่องจากว่าได้ไปซื้อบวบนะคะเพียงสองเส้นเท่านั้นค่ะ2เส้นก็โอ้โห พอลวกออกมาแล้วนะก็พอดีเลยค่ะจะได้ประมาณครึ่งถ้วยนะคะได้ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เราก็จะใช้สัดส่วนนี้เลยนะคะบวบครึ่งถ้วยนี้นะคะมาทำกันค่ะ บางครั้งมันอาจจะมีดำๆบ้างนะคะเราก็ตัดมันทิ้งไปค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็มันจะมีเขียวๆแข็งๆยังไม่หมดนะคะเราก็ทำให้หมดเลย มันจะได้รับประทานได้ลื่นคอนะคะ ได้ลื่นคอค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ดูนะคะ เราก็จะนำบวบเนี่ยไปลวกใช่ไหมคะพอลวกเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็สับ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 ให้ละเอียดเลยค่ะให้ละเอียดยิบเลยนะคะพอละเอียดยิบแล้วนะเราจะได้ครึ่งถ้วยแบบนี้นะคะครึ่งถ้วยแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ จะมีไข่นะคะวันนี้จะมีส่วนผสมก็คือไข่1ฟองแล้วก็เนื้อบด ที่เป็นเนื้อหมูก็ได้หรือเนื้อไก่บดก็ได้นะคะเศษ1/4ถ้วย และใช้น้ำนะคะน้ำเปล่านี่นะคะ1ถ้วยค่ะนะคะ1ถ้วยตอนนี้ มีน้ำมีพริกไทยที่จะปรุงรสนะคะครึ่งช้อนชาและ สิ่งสำคัญในการทำรสชาติแบบที่จะให้มันเข้มข้นนิดนึงนะคะโดยที่ไม่มีสารที่เป็นอันตรายกับร่างกายของเรานะคะก็คือใช้ผงแคร์ช้อยนะคะเป็นผงจากผักจากสารธรรมชาติ 100% ค่ะ ไม่ลดแคลเซียมไปถึง 70% เลยนะคะ ตอนนี้นะคะขอตั้งน้ำก่อนนะคะ ใส่น้ำค่ะเปิดไฟเบอร์ 2เลยนะคะหม้อมินิของหน่อยมาแล้วค่ะ เปิดไฟเบอร์ 2นะคะใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไป1ถ้วยแล้วนะคะน้ำลงแล้วคราวนี้เจ้าเนื้อไก่เนี่ยนะคะก่อนที่เราจะลงไปนะคะเราจะต้องยีมันก่อนนะคะโดย ให้มันกระจายออกไปนะคะใส่ถ้วยแล้วก็มีน้ำนิดนึงใส่ถ้วยนะคะมีน้ำนิดนึงแบบนี้นะคะแล้วก็ยียียีมานะคะ เพื่อนๆดูนะคะใส่ถ้วยมีน้ำนิดนึงมีน้ำนิดนึงนะคะก็ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะคะเพื่อให้มันแตกกระจายนะคะเพราะเราจะไม่ทำให้มันเป็นก้อนๆค่ะไม่เหมือนโจ๊กนะคะไม่ได้ทำเป็นโจ๊กหรือว่าแกงจืดนะอันนี้เป็นซุปใช่ไหมคะเราก็ต้องบี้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 ไก่บดเนี่ยให้มันกระแตกกระจายออกไปแตกกระจายออกไปอย่าจับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะ ไฟยังอยู่กับเราไหมไฟอยู่กับเราค่ะ เตรียมตัวแล้วนะคะ นี่คือเตรียมไก่แล้วนะคะบี้บี้บี้ออกไปแล้วนะคะเห็นไหม ไม่เป็นก้อนแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเรื่องไข่ค่ะ ไข่นะคะมาต๊อกเลยค่ะ ต๊อกเตรียมไว้ค่ะ1ฟอง ไข่นะคะ1ฟองค่ะ เราจะใช้การคนไข่นะคะ ไข่1ฟองนะคะคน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 ให้ไข่แดงแตกค่ะให้ไข่แดงแตก ไม่ได้เจียวนะคะให้ไข่แดงแตกนะคะให้ไข่แดงแตกออกมาเฉยให้ไข่แดงแตกค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะทำเวลาเดือดน้ำเดือดแล้วเราจะเทให้มันเป็นสายนะคะเป็นสายเป็นเส้นเส้นเส้นค่ะจะได้น่ารับประทานนะคะ พริกไทยจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะจะมีประโยชน์แล้วก็จะหอมด้วยนะคะ เอาละน้ำใกล้เดือดแล้วค่ะน้ำใกล้เดือดแล้วเริ่มมานะคะหน่อยจะใส่นะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ร้อนฉึ่งเลยค่ะวันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ที่สั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไปกระจายไก่นิดนึงนะคะไม่ต้องกลัวเหม็นคาวเพราะเดี๋ยวเราจะมี พริกไทยด้วยนะคะในการเป็นตัวช่วยอยู่นะคะเอาละ เสร็จแล้วนะคะ กระจายไก่ลงไปค่ะ วันนี้ง่ายมากๆค่ะแล้วก็ไข่ค่ะไข่นี้นะคะทำให้มันเป็นเส้นนะคะทำให้เป็นเส้นใส่กระบวยนี้นะคะ กระบวยนี้ โอ้ยไหวเร็วลงเร็วมากเลยลงเร็วมากเลยจ้าลงเร็วมากเลยจ้า ใส่กระบวยนี้ค่ะใส่กระบวยนี้ดูนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะกรุณากดหัวใจให้หน่อยแล้วก็กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเปิดช่องทางในการมองเห็นของช่องของท่านค่ะ เรียบร้อยอย่างรวดเร็วค่ะ ลงแล้วนะคะลงแล้วนะคะลงแล้วนะคะเอาละคราวนี้เราก็ใส่บวบบดของเรานะคะบวบที่สับละเอียดของเราลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ เคี่ยวก่อนนะคะสักประมาณ5นาทีนะคะ กระจายบวบก่อนนะคะกระจายบวบนิดนึงค่ะ กระจายบวบนิดนึงกระจายบวบนิดนึงนะคะ เคี่ยวก่อนประมาณสัก5นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะ ระหว่างนี้จะคุยกับเพื่อนๆได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะว้าว FC มาอีกแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณหมูน้อยนะปากน้ำโพขอบคุณค่ะต่างหูใช่ค่ะน่ารักค่ะเวลา ไปเห็น ต่างหูที่ไหนอ่ะที่มันแปลกๆก็จะซื้อทันทีเลยค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงใช่ไหมคะเป็นต่างหูแฟชั่นเนี่ยนะโหย20 บาท25 บาทแล้วก็เลือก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 อย่างเดียวใช้สายตาแล้วก็จิตใจของเราค่ะเลือกตามที่เราต้องการเดือดแล้วค่ะเร็วมากขอปรับไฟเบอร์1นะคะปรับไฟเบอร์1ค่ะ ปรับไฟเบอร์1ไว้เพื่อที่จะเคี่ยวอีกสัก3นาทีแล้วกันนะคะ ระหว่างนี้คุยเรื่องโพธารามจังหวัดราชบุรีกันก่อนก็ได้ค่ะจังหวัดราชบุรีที่ไปเที่ยวมาเนี่ยสงบเงียบมากๆแล้วก็ถนนดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ไปที่ตลาดเช้านะคะโพธารามก็จะมีของขายเหมือนตลาดสดบ้านเรานะคะแต่ว่ามีความรู้สึกคือถ้าเมื่อไหร่ไปต่างจังหวัดแล้วเราได้ไปช่วย เกษตรกรหรือแม่ค้าพ่อค้าที่มาขายนะเท่ากับเรากระจายรายได้ของเราไปสู่เขาอะค่ะช่วยกันนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องยิ่งช่วยกันใหญ่เลยค่ะ โอ้โห นี่ไม่ขนาด กระจายทั้งไก่ทั้งหมูนะคะยังกลับมาจับตัวกันได้อีกนะคะและทั้งไข่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้แตกค่ะตีให้แตกก่อนค่ะ ตีให้แตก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 นะคะ ทำง่ายมากๆนะคะเป็นอาหารที่ ใครๆก็ทานได้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยนะคะก็จะมีประโยชน์มากๆค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มปรุงรสแล้วนะคะปรุงรสค่ะ ใส่ผงช้อยแคร์ช้อยนะคะใครอยากได้นะคะทักหน่อยมาเลยนะคะหน่อยเป็นเจ้าของห้างค่ะห้างสรรพสินค้าและการบริการที่ชื่อว่า moomall ค่ะอยู่ที่ไหนนะคะก็ซื้อได้อยู่ที่ไหนก็ หาสินค้าและบริการที่ตัวเองต้องการได้นะคะมีสินค้ามากมายนะคะถึง 5,000 กว่ารายการนะคะ รวมทั้งมีร้านค้าบริการนะไม่ว่าจะเป็นร้านคาแคร์นะคะหรือโรงแรมหรือ ร้านเสริมสวย ร้านขายอาหารตามสั่งนะคะหรือ ร้านขายของที่เป็นเบ็ดเตล็ดนะ แล้วก็ยังมีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างร้านขายปุ๋ยเห็นไหมคะแล้วก็ยังมีร้าน ที่ขายเกี่ยวกับของแช่แข็งได้อีกด้วยค่ะทั้งร้านกาแฟ ร้าน ชานมไข่มุกนะคะร้านทำเล็บทำผมนะคะ ร้านที่เป็นผู้ประกอบการในด้านของการทำบัญชีก็มีนะและก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับเราด้วยนะคะคือ แอปพลิเคชัน Lazada และ Food Panda อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อคุณเข้ามาโหลดนะคะโหลด moomall นะคะ MOOMALL นะคะ ขึ้นมาแล้วนะ โหลดเป็นตัววัวขาวๆดำๆแล้วมีสีแดงๆนะคะพอโหลดขึ้นมาแล้วใส่รหัสของหน่อยเลยค่ะตัว J ตัวเล็ก M ตัวเล็กแล้วก็00024นะคะคุณเข้าไปคุณจะเห็นเลยว่าโอ้โหมีสินค้าเยอะแยะเลยสไลด์ดูได้เลยนะแล้วก็ถ้าเห็นอาคารที่อยู่หน้าหลักนะคะเป็นสีเหลืองๆหลังคาขาวๆดำๆนะเป็น e-voucher นั่นน่ะในนั้นจะมีพันกว่าร้านค้าแล้วมีแบรนด์ดังอีก60แบรนด์นะทั้งจะทานโออิชิบุฟเฟ่ก็ได้ขอชิมก่อนนะคะ โออิชิบุฟเฟ่ก็ได้นะ ปาปีก้อนก็ได้ค่ะ โอ้โหพอดีเลยค่ะเยี่ยมมากๆค่ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะขอบอกว่าเป๊ะค่ะเอาละคราวนี้ปิดไฟแล้วนะคะปิดไฟแล้วค่ะ ปาปีก้อนก็ได้นะคะแล้วก็มีหน่อยเป็นคนโบราณค่ะร้านอาหารโบราณต่างๆนะคะในกรุงเทพก็จะมีเยอะนะตรงเพ้งก็จะมีนะคะขายเป็ดย่างนะแล้วก็ยังมี แม่สีเรือนด้วยนะคะร้านแม่สีเรือนก็มีค่ะ สีฟ้าค่ะใครเคยได้ยินสีฟ้าบ้างคะ สีฟ้าค่ะร้านสีฟ้าค่ะ ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ อยากทานอะไรเกี่ยวกับทะเลนะคะก็จะมีอาหารทะเล สามารถสั่งตรงนะสดได้เลยจากสมุยก็มีค่ะได้ทุกอย่างผลไม้ก็มีดูสิเพิ่งสั่งลำไยกันสดๆร้อนๆเลยนะคะเอาล่ะตอนนี้จะเสิร์ฟแล้วนะคะเวลาซื้ออะไรในห้างของหน่อยนะคะซื้อแล้วก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะคะได้รับคะแนนนะมาทำเป็นธุรกิจต่อเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นธุรกิจนักธุรกิจmoomallง่ายๆค่ะใครอยากเป็นนักธุรกิจmoomallง่ายๆแบบหน่อยนะคะอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ทำได้เพียงแต่มีมือถือเครื่องเดียวนะไปเที่ยวก็ทำได้อยู่ในทะเลข้างๆทะเลก็ทำได้อยู่บนเรือก็ทำได้นะขอให้มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละค่ะเอาแล้วนะคะจะเสิร์ฟแล้วถ้วยเล็กๆนะคะวันนี้ถ้วยเล็กๆโอ้โหคุณคิดดูสิคะของนิดเดียวแต่ดูนะดูที่ว่าได้กี่ถ้วยดูนะถ้วยเล็กก็ได้แล้วหนึ่งแล้วนะในขนาดนี้ก็ถือว่าหนึ่งแล้วนะคะเห็นไหม เสร็จแล้วไหนดูซิขอใส่ถ้วยนี้อีกนะ ถ้วยนี้ได้ไหมนะถ้วยเล็กนะนี้ได้ไหมนะโอ้โหได้สองคนเลยใช่ไหมอาหารเช้าสบายเลยค่ะ โอ้สบายเลยค่ะสบายเลยเพื่อนเพื่อนไวด้วยเห็นไหมทำแล้วก็เกิดประโยชน์นะไข่นี่ยังไงก็ตามนะคะคือขาดไม่ได้นะคะคนที่ขาดเกี่ยวกับเรื่องเลือดนะคะ เป็นคล้ายๆว่า เม็ดเลือดเนี่ยขาดเม็ดเลือดแดงเนี่ยให้ทานไข่เลยค่ะ ใส่ไข่เข้าไปเยอะๆในทุกเรื่องนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ไข่มันจะทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมาอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งที่ราคาถูกด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะไวไหมคะ เวลารับประทานซุปนะคะเราจะต้องตักออกนอกตัวนะคะสมมติว่าช้อนแบบนี้นะคะช้อนซุปมันจะเป็นช้อนกลมๆตักออกแล้วก็ปาดที่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะปาดออกนอกตัวปาดข้างหน้าอย่างนี้แล้วเราก็ หม่ำเลยค่ะแบบนี้ถ้าใครไม่ชอบน้ำใสๆนะสามารถจะนำแป้งนะคะอาจจะเป็นแป้งสาลีหรือแป้งข้าวโพดนะหรือแป้งมันก็ได้ละลายน้ำนิดนึงแล้วใส่ลงไปมันจะทำให้เกิดความข้นขึ้นนะคะไหนขอชิมนิดนึงก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว้าว อาฮะใช้ได้ค่ะวันนี้ bye bye เพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ <coughs> สวัสดีค่ะพบกันใหม่วันจันทร์นะคะคุณกรการ FC เลยขอบคุณค่ะคุณพาน2534 2534สวัสดีค่ะขอบคุณที่กดหัวใจให้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย